ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
บทส่งท้ายจุดจบของความฝัน โยกิก็ได้หัวเราะอย่างสิ้นหวัง และเขาก็คิดในใจว่าโอ้ที่รักฉันพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่นี่มันเท่าที่ฉันทำได้หรือเปล่า ผ่านไปกว่า 10 ปีแล้วตั้งแต่ที่เขามายังโลกนี้ มันก็เริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้ากับคางาลีจอมมารคาซาลิม และเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะบรรลุความปรารถนาของเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และโยกิก็ได้รู้จักกับเพื่อนที่เขาสามารถแบ่งปันหัวใจของเขาได้ และพวกเขาก็ได้แบ่งปันความทุกข์ความยากลำบากมากมายมาด้วยกัน อย่างไรก็ตาม การเติบโตอย่างรวดเร็วก็มาพร้อมกับความพ่ายแพ้ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของริมุรุและมันก็เป็นเรื่องผิดปกติหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่แผนการจะพังเมื่อเขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเคแมนสำหรับโยกินี้มันได้กลายเป็นความรู้สึกผิด มีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจของเขา ดังนั้นโยกิจึงได้ตัดสินใจที่จะท้าทายกับทุกคนด้วย กระแสจิตที่เร่งความเร็วทางความคิด และโยกิก็พูดว่าฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ทำได้ดีมาก ดังนั้นฉันต้องขอโทษสำหรับความยุ่งเหยิงที่ฉันต้องทำให้พวกคุณเข้าไปยุ่ง โยกิก็ได้ขอโทษ แต่ก็ไม่มีใครจะตำหนิเขาในเรื่องนี้ และคางาริก็ตอบว่าไม่ใช่แค่ความผิดของเจ้านาย แต่ฉันก็คิดว่าความล้มเหลวของฉันก็เป็นปัจจัยที่ใหญ่กว่า คางาริก็รู้สึกผิดอย่างมาก ถ้าคางาริไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับเลออนมาตั้งแต่แรก สถานการณ์ปัจจุบันก็คงไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามถ้าคางาริไม่ได้หมกมุ่นอยู่ที่เลออน เธออาจจะไม่ได้พบกับโยกิ ดังนั้นมันจึงไม่ได้แย่ขนาดนั้น และต่อมาเทียก็ได้พูดขึ้นมาราวกับว่าจะปลอบโยนคางาริ อย่าร้องไห้นะเจ้าหญิง ฉันจำบางอย่างได้เหมือนกัน และฉันก็ไม่รู้ชื่อของคุณหรืออะไรทั้งนั้น และมันก็เหมือนกับความทรงจำและความรู้สึกผสมผสานกัน แต่ฉันก็เป็นสาวใช้ของเจ้าหญิง และรู้ไหม ราชาต่างหากที่จะต้องเป็นคนที่ถูกตำหนิ สาวใช้ทั้งหมดอยู่ฝ่ายเจ้าหญิง แล้วเธอไม่เสียใจหรือไงเจ้าหญิง ฉันก็แค่มีความสุขถ้าได้พาเธอไปจนสุดทาง แม้ว่ามันจะจบลงที่นี่ เทียก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจและคางาริได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ที่จบลงแล้ว มันก็เป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตแก่เธอ ถ้าเธอสามารถตายกับคางาริได้ เทียก็คงจะดีใจ และคางาลิก็พูดว่าเทียคุณ คางาลิก็พูดอะไรไม่ออกและเทียก็พูดต่อน่าสนุกจัง ฟุตแมนและเคแมนก็รักเจ้าหญิงเช่นกันดังนั้นพวกเราก็รู้สึกขอบคุณเจ้านาย ฉันชอบเธอในฐานะจอมมารคาซาเลมเพราะว่าเธอแข็งแกร่งและหล่อเหลาแต่ท้ายที่สุดเจ้าหญิงก็ดีที่สุดหลังจากที่เทียพูดเช่นนั้นลาพาก็พูดต่อตอนแรกฉันก็อยากจะหัวเราะเพราะคิดว่ามันไม่เหมาะกับเธอแต่ตอนนี้ฉันก็สบายใจขึ้นมาแล้วถ้าเธอควรจะเป็นแบบนั้นฉันก็ว่ามันก็ธรรมดานะแม้แต่ลาพัสก็เห็นด้วยจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยกันพร้อมกับหัวเราะและลาพัสก็ได้พูดกับโยกิอีกว่าดังนั้นหัวหน้าไม่ต้องกังวลไปเราทำดีที่สุดแล้วฉันไม่ต้องเสียใจ เคแมนก็จะรอพวกเราในชีวิตหลังความตายดังนั้นขอให้มีความสุขที่นั่น พวกเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ของไม่ดีและของดีในฐานะเป็นตัวตลกสายกลางพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างไร้ความละอายและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ลาพาสภาคภูมิใจในตนเองและเพื่อนๆมากและต่อมาโยกิก็พูดว่าว้าฮ่าครั้งสุดท้ายแล้วจะบ่นให้มากกว่านี้ได้ไหม พอในเช่นนั้นเทียก็พูดว่าฉันไม่มีข้อร้องเรียน ตัวด้วยลาพาส ใช่แล้วพวกเราทุกคนก็เชื่อเจ้านายหากว่าเราทำกับเจ้านายไม่ได้พวกเราก็ยอมแพ้ พอในเช่นนั้นโยกิก็ยังคงยืนการโยกิก็พูดว่าลาพาสนี่คุณแน่ใจหรือว่าต้องการจะมาอยู่กับเรา ฉันได้ยินคนเรียกชื่อของคุณถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวคุณจะออกไปทันเวลาใช่ไหมณตอนนั้นซิลเวียก็ได้หันไปมองที่ลาพาสแล้วก็ได้เรียกชื่อซาเลียน เมื่อถึงจุดนั้นลาพาสก็เห็นแล้วลาพาสก็จำชื่อของเขาได้ชื่อจริงของเขาก็คือซาเลียนเขาจำความจำที่หายไปได้แล้วและเขาก็ได้หันไปหาซิลเวียและโล่งใจที่เห็นภรรยาที่รักของเขาปลอดภัยและนั่นก็คือทั้งหมดเขาได้ตายไปแล้วตั้งแต่เขาได้เกิดมาเป็นลาพาสมันก็นานมามากกว่า 2,000 ปี และเขาก็คิดว่าเขาจะกลับบ้านไปตอนนี้ได้อย่างไร นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลาพาสในตอนนี้ก็คือเพื่อนพ้องของเขา และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ลาพาสตอบด้วยมุกตลกว่าไม่มีปัญหาฉันมีชื่อว่าลาพาสและเป็น รองประธานของคณะตัวตลกสายกลาง และลาพาสวันเดอร์เพียโรเอาล่ะตอนนี้มันก็ดึกไปหน่อยแล้วไม่ต้องกังวลไปเกี่ยวกับมันหัวหน้า พอในเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าอย่างนั้นเหรอ และลาพาก็พูดว่าแน่นอนนอกจากนี้คุณก็ไม่สามารถทิ้งฉันเอาไว้ได้ในวินาทีสุดท้ายนี่เมื่อได้ยินเช่นนี้โยกิก็ได้รู้สึกอบอุ่นในใจ แม้ว่าโลกจะไร้เหตุผลแต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้เลวร้ายมากนัก ในกรณีนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้อย่างสุดกำลังจนถึงวินาทีสุดท้าย และโยกิก็ได้พูดอีกว่า พวกคุณมันโง่ทั้งหมด แต่ฉันก็ไม่ได้เกลียดมัน พอได้ยินโยกิพูดเช่นนั้นพวกเขาก็พูดว่าอย่าให้เจ้านายต้องบอกกับเราแบบนั้น และอีกคนก็พูดว่าก็จริงท่านโยกิฉลาด แต่ว่าบางครั้งเขาก็ทำตัวเป็นเหมือนกับคนงี่เง่า และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาทำในครั้งนี้ ฮ่าฮ่าแต่สุดท้ายก็สนุกดีที่ได้ร่วมงานกัน เมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามของจาฮิล โยกิและหัวใจของคนอื่นๆก็ได้รวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อเขาอยู่กับเพื่อนแม้ว่าจะตกนรก คุณก็ยังสนุกกับมันได้ ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวอะไร ระหว่างที่พวกโยกิพูดอยู่นั้น จาฮิลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นลาก่อน ข้าจะแบ่งดวงวิญญาณของพวกเจ้าออกเป็นชิ้นๆ และเช็คดูว่าพวกเจ้าได้ออกจากโลกไป แม้กระทั่งหลังจากที่ได้ยินคำตัดสินการประหารชีวิตของจาฮิล รอยยิ้มบนใบหน้าของโยกิและเพื่อนๆของเขาก็ยังคงไม่หายไป ทันใดนั้นแสงสว่างวาบก็ได้ทำให้ทุกอย่างได้พังทลายลง และมันก็หมดเวลาเล่นแล้ว ความทะเยอทะยานของโยกิและเพื่อนพ้องของเขาได้มาถึงจุดสิ้นสุดของเวลาแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 18 ต่อไปผมก็จะทำเล่มที่ 14 ใหม่นะครับ รอเล่มที่ 19 ออกมา แล้วก็จะหาอะไรมาทำพลางๆไปก่อนนะครับ รอเล่ม 19 ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ